ไฟไหม้รถกอล์ฟของสนามกอล์ฟแห่งหนึ่งนะครับในอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับได้รับความเสียหายกว่า 70 คัน สาเหตุนั้นคาดว่าเกิดจากกระแสไฟฟ้าลัดวงจร ขณะที่ชาร์จแบตเตอรี่กอล์ฟทิ้งเอาไว้นะครับ เหตุดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาครับภายในสนามกอล์ฟบางพระหมู่ 6 ตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี ที่เกิดเหตุบริเวณลานจอดรถกอล์ฟพบเพลิงกำลังลุกไหม้รถกอล์ฟอย่างรวดเร็ว และเกิดควันดำพวยพุ่งออกมาจำนวนมากนะครับเจ้าหน้าที่ต้องระดมรถดับเพลิงจากเทศบาลตำบลบางพระ องค์การบริหารส่วนตำบลบางพระและเทศบาลเมืองศรีราชา รวมกว่า 10 คันเนี่ยมาช่วยสกัดไม่ให้ไฟลุกลามไปยังพื้นที่ข้างเคียง โดยใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงครับจึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ หลังจากที่เพลิงสงบนะครับตรวจสอบพบรถกอล์ฟถูกไฟไหม้เสียหายกว่า 70 คัน นางพวงเพชรเพชรเกตอายุ 56 ปีผู้จัดการทั่วไปของสนามกอล์ฟซึ่งมาดูเหตุการณ์ขณะที่ว่าเกิดเหตุก็ได้เปิดเผยข้อมูลว่า มีความเสียหายนะครับรถกอล์ฟที่ถูกไฟไหม้คาดว่าไม่ต่ำกว่า 50 ล้านบาทนะครับ